บุฟเฟ่ต์หอยคนละ 199 กินหอย 8 ชนิดได้ไม่อั้น รับรองว่าถูกใจสายหอยแน่นอน มีทั้งหอยบิด หอยหวาน หอยแครง หอยคราง หอยตลับ หอยแมลงภู่ หอยโข่ง และหอยนางรม หอยแครงมีให้เลือกทั้งแบบสุกๆ และแบบเลือดๆ ชอบแบบไหนก็จัดไป หอยสดๆ ลวกใหม่ๆ ใส่เครื่องมาหอมๆ ของเติมตลอด ตักแต่พอดี ถ้ากินไม่หมดเดี๋ยวโดนเขาปรับเอา กินคู่กับเครื่อง น้ำจิ้ม น้ำยำ ผักสด น้ำจิ้มซีฟู้ดสองสูตร สีเขียวรสชาติจี๊ดจ๊าด สีแดงหอมอร่อย หอยนางรมสุราษฎร์สดๆ เนื้อเต่งตึง ของสดแนะนำให้กินแต่พอดี ดูแลตัวเองกันด้วย หอยนางรมใส่น้ำพริกเผาและหอมเจียวเยอะๆ ราดน้ำจิ้มซีฟู้ดลงไปแล้วคลุกเคล้าให้เข้ากัน จัดไปฉ่ำๆ คำโตๆ โอ้โห ฟินเกิน สิ่งนี้คือหอยบิด ใครไม่เคยกินบอกเลยว่าต้องลอง เนื้อจะคล้ายๆ หอยแมลงภู่แต่ตัวใหญ่กว่า เนื้อหนึบกว่า หอยแมลงภู่ก่อนกินแนะนำให้ทำการร้อยไหมน้องก่อน ใช้ฝาหนีบและดึงขนตรงกลางออกมาแบบนี้ กินได้สบายใจไร้ขน หอยแครงก็ดีงาม เราชอบกินแบบสุกๆ ลวกมาดีแกะง่ายอร่อยทุกตัว น้ำจิ้มซีฟู้ดเขาดีกินได้กับทุกหอยเลย หอยตลับตัวเล็กหน่อยแต่เนื้อหวานอร่อย เขาจะมีไม้มาให้จิ้มแบบนี้ แคะง่ายไม่ดื้อ แค่เขี่ยหน่อยก็ออกมาแต่โดยดี น้ำจิ้มซีฟู้ดสองสีเขียวแดงเอามาผสมกันก็อร่อย อันนี้คือหอยคราง หน้าตาคล้ายๆ หอยแครงแต่จะมีขนอุยๆ ที่ฝา หอยโข่งหรือหอยนา เขาแนะนำให้จิ้มกับน้ำจิ้มแจ่ว รสจะออกเค็มๆ หวานๆ หน่อย ทั้งหมดทั้งมวลหอยที่กินไปเราชอบหอยแครงสุดเลย ปรุงน้ำจิ้มใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดสีแดง ผสมน้ำยำหวานๆ และใส่ถั่วลิสงเยอะๆ จะห่อผักกินเป็นเมี่ยงแบบนี้ก็อร่อยเข้ากัน นอกจากบุฟเฟ่ต์หอยเขาก็ยังมีเมนูอาหารอีสานอีกเพียบ ส้มตำ ยำ เหลา ลาบ น้ำตก มากินบุฟเฟ่ต์หอยแล้วก็สั่งอย่างอื่นมาแจมได้ หากคุณเหนื่อยล้าให้ปลาร้าเยียวยา ตำปูปลาร้ากุ้งสด ปีกไก่ทอดกับสามชั้นทอดนี่สั่งตามโต๊ะข้างๆ กินแก้เผ็ดได้ดีมากๆ ยำแซลมอนอันนี้ก็นัวจัด ปิดท้ายด้วยแกงอ่อมเครื่องในไก่กับไข่อ่อนไก่ บุฟเฟ่ต์หอยคนละ 199 กินได้ 3 ชั่วโมงเต็ม ใครดูแล้วอยากกินรีบกดเซฟกดแชร์ให้เพื่อน แล้วตามมาได้ที่ร้านล้านนัวส์ พิกัดซอย 20 มิถุนา ถนนสุทธิสาร